รอบเดียวเลยไหมอะใช่ไหม
รอบเดียวเลยเหรอ
เริ่มยัง
มีสองคำอ๋อโอเค
เริ่มยังครับ
ชอบป่ะ
ถ้าอันนี้ถ้าผมพูดเริ่มเลยยังยังไม่นับนะ
พี่เกลียดผมไหม เกลียดผมไหม
น่ารัก
อ่า
ชอบฉันก็
ก็ชอบสิชอบไหม
ชอบไหม
ดี
ชอบไหม
คุณ
เฉย
เจมินา
คุณคุณเจมินาย
แป๊บนึงนะเราต้องเราต้องขายของบอนชอนไม่ใช่เหรอ
เออใช่
เอาโอเคโอเค
คุณชอบกินอะไรวันนี้บ้าง
ผมชอบกินบอนชอนฟราย
อ่าถามผมกลับบ้าง
คุณชอบกินอะไร
คุณไม่เคารพผมเลยนะเรียกดี
เอ้า ปกปกติเวลาคุณไปกินบอนชอนคุณไปกินกับใครบ้าง
ไปกินกับอ่าไปกินกับเพื่อนนะครับ เอ้ย
ๆแต่
เน่ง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 ไม่ใช่ไอ้โฟร์ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ ฮะมาก็ตายแล้ว
พี่มาก็ตายแล้วอ้าวชนะเฉยงง
คำว่าอะไรจริงปะเนี่ย
ชอบ
เออ
เพื่อนอ้าว
อ้าวแล้วของผมคืออะไร
มาร์ค
มาร์ค
อ้าวเมื่อกี้มันก็ตาย
โอ้ ไม่มันตายตอนทุกคนตายแล้วเฮ้ยไม่
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
โอเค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 
ผมว่าผมเป็นคนถามก่อนผมตายก่อน
ใช่ปะ
แล้วไอ้โฟร์คนสอง
อ้าวทำไมจบเร็วจัง
<laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย
อ่ะเราเขาคำใหม่อีกทีหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่อีกสักรอบอีกสักรอบ
อ๋อเมื่อกี้คือรอบ sample นะ
sample sample เมื่อกี้ไป warm up
เอา up warm up
อ่ะ
เวลาเวลาใครตายช่วยมีใครตะโกนออกมาได้ไหมครับเอ็กเอ็กเอ็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตุยตุยตุยอะไรอย่างเงี้ยเอามาเออตุยตุยตุย
ตุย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 
ตุยตุยตุย เพราะว่าไม่งั้นไม่รู้ว่าใครตายแล้ว
ไอ้เกมนี้นะผมพูดเลยนะ ผมอะตอนที่เคยเล่นกับพวกคุณอะผมมั่นใจมากนะมั่นใจแบบคิดว่าเราแบบพูดเก่งแล้วแบบว่าเราทำงานการแบบพิธีกรหรืออะไรเงี้ยเราจะพูดเก่งแต่พอไปถึงงานจริงๆอะพอมันแพ้เรื่อยพูดอะไรก็ตายตายอะ
เซล
ก็พูดมากไงฟิวพูดมาก
มันเสีย self นะ เออมันเสีย self นะเว้ยมันกลัวไปหมดเลยอะ
ได้ครับ
เฮ้ยแต่ว่าวันนั้นนะคุณทำได้ดีแล้วอาจจะเป็นตื่นเวทีอะไรนิดนึง
คุณอะ วันนั้นอะมีแค่พี่สมัครคนเดียวที่ทำให้ผมดูดีขึ้น ไม่มีพี่สมัครอะวันนั้นผมแย่เลย
เฮ้ยพี่สมัครได้ศูนย์ปะตอนนั้น
พี่สมัครกันหนักจริง เอามา
แต่ว่าโฟนเนี่ยเก่งแบบ
โฟร์เก่งจนไม่ไม่อยากเป็นเพื่อนกับมันเลยอะ
ซุ่มนะซุ่ม อ้าวทำไม
ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันอ่านจิตวิทยาเราอยู่ตลอดหรือเปล่าเวลาเราทำอะไรอะ
พี่ก็เวอร์ไป
ถูกปะ อืมเสียงสูงเลย
เดี๋ยวนี้จะทำอะไรเนี่ยคุณดูเขาดูคุณแล้วนะว่าคุณทำผิดหรือเปล่าเขาเรียนกฎหมายมานะ
ก็ไม่แก้พอเริ่มเก็บเอาเลยมัน
เอาละ
มาตราหนึ่งสามห้าสอง
คือ
คือ
คืออะไรนะจำไม่ได้
<laughs>
เอามาเอาคำผมก่อนแล้วกัน หนึ่งสองสามปั๊บ
โอ้โห
โอ้จบแล้วอันนี้จบแล้ว
จบเลยเหรอ่ะ
จบ
จบจบเลย
จริงไหมเนี่ย
อ้าวจบเลยอ้าว
ยาก ยาก
ยากหรือง่าย
เอาผมอ่ะ
ยาก
อุ้ย
โอ้โห
ก็จบเหมือนกัน
จบแล้วจบ
โอ้โห
โอ้
จบไหมจบ โอเค
อ่ะ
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 หนึ่งสองสามเริ่มครับ
แป๊บนึงคำคืออะไรนะ <laughs> ลืมแล้วของใครมึงของใคร โอเค เอาอ่ะคุณไปแฟชั่นโชว์ที่ไหนมา
ถามพี่มาร์ค
คุณไปแฟชั่นโชว์ที่ไหนมา
ถามพี่มาร์ค
คุณ ตอนนี้ เออ เออมีอะไรอยากโปรโมทไหมอ่ะโปรโมทโปรโมทตัวเองหน่อยโปรโมทตัวเอง
อ่ะ
อ่ะ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ผม <laughs> ตายเหรอ
พูดกันหน่อยดิ
ผมไม่อยากโปรโมท
เอ้า
ตรงนี้ไม่อยากโปรโมทผลงานผมเพราะผม
อ่ะโปรโมทอ่ะ
ผมมากับบอนชอนผมอยากโปรโมทเมนูอาหาร
โปรโมทโปรโมทบอลชอนให้หน่อยได้ไหม
ผมตอนนี้ครับเป็น brand ambassador ของ Bonchon อยู่นะครับผมก็แล้วก็ตอนนี้นะครับก็มี
อ่ะ
fan meeting แล้วก็มีซีรีส์ครับผมก็ฝากติดตาม
คุณ บอกเป็น brand ambassador คุณรู้ป่ะเนี่ยว่าบอนชอยเขามาจากประเทศอะไร
รู้ครับ
ประเทศอะไร
ประเทศ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ประเทศ Korea พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คกระจอก
เหรอ เหรอ
ไม่ใช่ ว่าคุณเป็นประเทศเกาหลีเนี่ย
ถามพี่มาร์คเร็วถามพี่มาร์ค
เดี๋ยว
ถามพี่มาร์คเล่นพี่มาร์คก่อนเร็วๆ
พี่มาร์คจะมี
อ้าว
ว่าแล้วต้องเป็นพี่มาร์ค
เชียบ ครับพี่มาร์คเออเร็วๆต่อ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 
เนี่ยมึงไม่น่าไว้ใจตรงเนี้ย
ช่วงนี้ช่วงนี้ชอบทำอะไรครับกลับบ้านไปชอบทำอะไรครับ
คุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์นอกจากคุยโทรศัพท์ทำอะไรครับ
คุยกับทีวี
คุยกับทีวีทีวีรุ่นไหนครับ
คนบ้า พูดไม่ได้ติดแล้วขวา
รุ่นไก่
รุ่นไก่ไก่ทอดนี่อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากไหมครับ
ที่เกาหลีก็
อร่อยมากไหมครับ
อ้า มอ มอ
หมอ ไก่ทอดเนี่ย
สุด
เอ้ยไก่ทอดสนุกไหมครับ
ๆโอ้ยกรอบ
อ่าเวลาไปดูซีรีส์ก็อ่าโอเคไม่ใช่ซี
อ่า
อ่าไปดูซีรีส์ Korea เนี่ยอ่าซีรีส์ Korea อะไรที่พี่ชื่นชอบครับ ปกติชอบดูหนังไหมครับ
มึงทำไมอะไรมันจะอยากชนะขนาดนั้น
มึงไม่รอกูตอบคำถามแรกก่อนมึงถามคำถามสองนะ
ปกติชอบดูหนังไหมครับ
สนุกสนุกมาก
ชอบดูอะไรครับ
คิดว่ารู้เขาให้ทาย คิดถ้าคิดว่ารู้แล้วเขาให้อ๋อรู้แล้วผมรู้แล้วอุ้ยโทรศัพท์
คุณชอบดูหนังไหมครับ
เฮ้ยอ๋อ
ชอบ
หนัง
มันผมรู้แล้วมอมอ
อะไรอย่างนะ
มอใช่ไหม
คุณผิดนะถ้าคุณตอบมาเมื่อกี้คุณผิดนะ
คุณก็ตอบคุณก็ผิดเหมือนกันคุณคิดว่าโคเรียก็ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่คุณก็ไม่ใช่เหมือนกันนั่นแหละ
เป็นอะไร
ผมตอบเลยของผมคือมาก
ของผมคือเกาหลีครับ
โอ้โหเกาหลี
เอ้าเอาไม่ใช่เหรอ
ขอโทษนะ
เกาหลีอะไรเกาหลีมาจากไหน
ที่ที่ผมโกงชนะคุณได้ง่ายเลยคุณลองมาดูตรงนี้ ผมลืมดูผมมัวแต่มองหน้าคุณ
โอ้ โห
เออจริงด้วยว่ะ
เห็นเต็มๆว่าซีรีส์
กระจกสะท้อน
กระจกสะท้อนด้วยว่ะ
โอ้ลูกไม่เห็นปะ
แต่คุณเก่งมากนะคุณเดาถูกคำตอบครับพี่
โอเค เขาถูกอะไรล่ะซีรีส์ผมเดามาก ถูกอะไรล่ะ
แล้วของผมอะไรอะอ๋อเกาหลีถูกแล้ว
โอ้ก็ถูก
ทำไมผมเก่งจังอะ
ไม่มาแม่งแบบ ถ่ายตรงๆเลยอะ
โอเคครั้งนี้ใครได้คะแนนบ้างผมได้คะแนนคนเดียวแล้วผมได้สองคะแนนเพราะผม
คนเดียว แต่ผมว่าผมฆ่าเจมินาย
ผมรีบผมข้ามเจไม่ได้แล้วผมได้สองคะแนน
โอเคโอเค โอเคเอาเอาผมก็เจมินายกินไก่ถ้าถ้าตลกขอไก่หน่อยฮะ
แป๊บนึงบ๊อมนึงขอเล่นอีกรอบได้ไหม ขอเล่นอีกรอบได้ไหม
อีกเหรอ
ติดติดลม
ติดใจติดใจ
ผมเห็นแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย
ผมเห็นคุณแบบ คุณเอาจริงมากไงโฟร์
เอาอีกรอบเหรอครับ
อืม คนอะไรมันจะเอาจริงกับเกมได้ทุกเกมงง
คุณไม่ชนะหรอก
ไม่เราอยากให้แฟนคลับ
ไม่ชนะผมหรอกตอนเนี้ย
นี
อยากให้แฟนคลับสนุกเฉยๆผมไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นหรอก
่ เหรอ <laughs> ใครเขาจะเชื่อ
เอามา
มา
หนึ่งสองสาม
โอ้โหอย่าดูกระจก
โอ้โหอร่อยมาก
คราวนี้อย่าดูกระจกนะโอเคไหม
เขายืนบังแล้ว
อ่ะของผมอ่ะ
ห้ามดูกระจกนะ
โอเค
ของผมนะ
โอ้โหตายแล้วเอามา ครับ
ลืมแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ
มาเริ่มเลยเจมีไนน์ครับผมเป็นคนยังไงครับ
เป็นคน
เป็นคนยังไงครับ
เป็นคนยังไงก็เรื่องของคุณ
เป็นคนยังไง
ขอหนึ่งคำเกี่ยวกับผมครับเป็นคนอะไร
ตลก
ตลกและก็
ตลก
ตลกแล้วก็โอเค
ตลก คุณคิดว่าคุณเป็นคนยังไงครับ
เป็นคนหนานุ่มครับ
คนบ้าคน
เราพูดถึงไก่ทอดเหรอ
เออ เอ๊ ไอ้โฟนไม่ชอบใช้ทริคนี้
แป๊บนึงนะ ของใครเป็นของใครวะ
ไอ้โฟนไม่ชอบใช้ทริคนี้เว้ย
เจมีไนน์ครับ
ผมลืมแป๊บนึงนะ
เจมีไนน์ครับ
มาดูก่อน โอเค
ไอ้โฟน
พี่มาครับ
อะ
ตอนเช้าทำอะไรมาครับ
นอน
เวลาซักผ้าเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ใส่น้ำยา
ใส่น้ำยาอะไรครับ
ผงซักฟอก
ซักฟอกแล้วไงต่อครับ
เวลาเวลาคุณซักผ้าคุณกินผงซักฟอกไหมครับ
คุณกินไหม
ผมไม่อีทครับ
ทำไมครับ
ทำไม
เพราะว่าไม่ delicious ครับ
ไม่ไม่ delicious คุณไม่ไม่แบบไม่ไม่อะไรอีก
เพราะผมชอบกินเผ็ดครับ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมชอบกินเผ็ด
เพราะว่าผมเป็นคน hot hot
อ๋อเป็นคน hot hot
เป็นคน hot hot
เวลา
คุณเป็นคน hot ไหมครับ
สมมติเวลาเหนื่อยมากๆคุณชอบกินอะไร
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ อ่ะ
เต็มได้แล้วเหรอ
มันพูดว่า
ไปตอนไหนอ่ะ
คำว่าอะไรของแจม
ว่าเผ็ด
อ๋อ
ผมพูดตอนไหนอ่ะ
พูดซะเลย
พูดอะไรใช่ปะ
รอผมพูดเหรอโอเค
เอา
ไอ้โฟนมันชอบทำอย่างนี้มันชอบพูดว่าไม่กินเผ็ดไม่กินเผ็ดให้ แบบเราอะ
พี่ชอบไหมชอบไหมชอบหรือไม่ชอบ
เข้าไปในตัว
ชอบอะไร
สองอย่าง
ไม่ชอบ
อ่า
ไม่ชอบมึงอะ
ชอบไก่บอนชอนไหมครับ
ชอบดิของ
ทำไมถึงเขาชอบไก่บอนชอนครับ
เอาอร่อย
อร่อย
กรอบคูณสอง
ขอบคุณสองอร่อยคูณสองหรือเปล่า
อร่อยคูณสอง
และ
ชิ้นใหญ่คูณสอง
อ่า
เวลาคุณเหนื่อยๆอ่ะคุณกลับมาคุณชอบกินอะไร
ผมชอบกิน ผงซักฟอก
มึงไปหมกมุ่นอะไรผมซักฟอกวะ
ผมว่ากลับไปบ้านให้นั่งดมหมด
คือมันชอบจิตวิทยาเว้ยมันต้องมาพูดคำของผม
ผงซักฟอกพูดคำว่าผงซักฟอกเร็วๆผงผง
ผม ผมพูดไปแล้วคำนี้ ผง
ซัก
ซัก
ผ้า
ออกผมกล้าพูดเพราะผมพูดไปแล้วผ้าอ่ะผ้า
ผ้าคำว่าผ้า น้ำ
น้ำ
ยา
อันเงี้ยผมจะดูใจคุณจะโหดเหี้ยมให้ผมพูดทีละคำอ่ะจนผมตายผมว่าอ่ะ ใจถ้าคุยผมจะพูดตามคุณนะผมไป
อ่ะโอเคให้ผมให้คุณค่าผมเลยผมรู้คำของผมแหละ
อ่ะ อ่ะคำว่าอะไร
คำว่าอะไรไม่รู้แต่ว่า
อ่ะสมมุติว่าเวลากินบอนชอนเนี่ยคุณจะกินเวลาไหน
กินเอ้ย
ไม่อะไร
ไม่ใช่กินใช่ปะ
ไม่ใช่กิน
อ่าตอนหิว
อ้า
เย้เราฆ่าบอสได้แล้ว
ซึ่งเราอ่ะเอารอบสุดท้ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น point หลักเป็นตัวตัดสินแล้วคนที่ชนะที่หนึ่งอ่ะเป็นคนเลือกว่าจะให้ใครทำโดนทำโทษ
เป็นตัวตัดสิน ใช่
โอ้โห
ต้องอ่ะฮะ
โอ้ยไม่ได้เลย
ใช่จะมีคนโดนทำโทษแค่คนเดียวผมก็เป็นคนเลือกอ่ะ
อ่ะ จริง
ซึ่ง
ใครใครมันร้ายใส่คุณ
ผมเลือกคุณทำโทษกินไก่ท่าตลก
กินไข่ห้าตัว
เออ
เราจะอยู่แค่สามคำเราไม่เล่นแล้วพอละ
โอเคพอละ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เสมอเลยโดนรับรอบสามคน
ไม่เราเราตัดสินจากอันสุดท้าย
ตัดสินได้สุดท้ายโฟโต้คนเดียวไปเลย
ใช่ใช่เพราะว่าอันสุดท้ายเนี่ยคือคะแนนมันเยอะสุด
ใช่
ใช่เป็นตัวตัดสิน
คุณอยากให้พวกเราทำด้วยอ่ะ
ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าคุณเป็นพิธีกร
เออโอเคขอบคุณงั้นเราไม่ทำ
เออไม่ทำ <laughs> อ่ะทำอ่ะทำเป็นเพื่อนเพื่อนโฟหน่อยอ่ะอ่ะ
โอเคโอเค
อ๋อเบิกพยานไก่ครับ
เฮ้ยเหนื่อย ไม่เหนื่อยจังอะทุกคน
เบิกอะไรนะ
พยานไก่
เออ
ผมเริ่มรู้ทริคคุณแล้ว ผมรู้แล้วจิตวิทยาคุณอ่ะคุณจะทำสอดแทรกคำนั้นมาในประโยคที่ไม่สมมติคุณพูดคนนี้อยู่อ่ะคุณจะพูดคำผมออกมาแล้ว คุณจะเนี่ยแต่ฆ่าผมแล้ว เอากินเอากินไก่
ไม่อย่ารู้เยอะ
เราสามารถเปิดมอเออเปิดมอนิเตอร์
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ทีละคนไหมทีละคน
อ่ะทีละคน
ไม่งั้นเดี๋ยวคนดูโฟกัสไม่ดู
ต้องน่าเกลียดใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่น่าเกลียดที่สุด
ถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติสัญญากับผมก่อนถ้าผมน่าเกลียดเกินไปไม่ถอนเป็น brand ambassador นะ
คุณทำไม่ได้หรอกน่าเกลียดเกินไปอ่ะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวผมก่อน
โอเค
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห วันนี้ธรรมดามาก
งั้นผมก่อนดีกว่า รอตัวบอส
<laughs> ธรรมดามาก
จริงเหรอ
เออ
โอ้โหคุณเอ้ยตายแล้ว เฮ้ยไม่อยากทำเลยแต่ก็ต้องทำ
คนเท่อะเนาะ <laughs> อันนี้ตัวอะไรอ่ะ <laughs> เหมือนเห็นริมแม่น้ำ
มันจะดูไม่ดีไงมันบอก
อ๋อ อ๋อตัวอะไรกินไก่อะ
โอ้ยตัวอะไรนะ
อะไรนะ
ตายละ
อ่ะ
นี่มันน่าเกลียดยังไงวะ
อ่ะผมจะรอดูคุณเลย
รอดูคุณอ่ะ
เอ้าแล้วผมจะโดนทำโทษทำไมอ่ะ
อ้าว
คุณมา
แต่คุณกินไม่น่าเกลียดอ่ะ ทำไมมันยังเสาเสาเขียวอยู่เลย อ่ะ มา
อ่ะคุณจับตามองอ่ะให้ตลกนะ ผมต้องขำอะเล่นจนกว่าผมกับโฟจะขำ
<laughs> อ๋อตลกไม่ได้แล้วอ่ะ
กดดันไปว่าคนอื่นไปเยอะ
<laughs>
หล่ออันนี้หล่อไป
ค่อยๆกัดแล้วคุณ
อันหนึ่งนะกัดกระดูกป่ะวันเนี้ย
ค่อยๆกัด
ตลกยังโฟตลกยังพอใจยัง
ไม่อะ
เออไม่พอใจ
ก็ไม่ต้องพอ
<laughs> เออนี่ตลกกว่า นี่ตลกกว่า
จะอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ